แต่ว่าช่วงนี้อ้อยน่ะเบิดแล้วแม่นบ่
โดยยังแต่ฉีดยาบัดนี้
อืมฉีดยาก็จังได๋จะน้องเช้าคักเลยเว้าขออนุญาตนำน้ำตีน้ำหยังนะ
ก็ยังบ่ดีปานใดแน่ก็ไคแน่นี่มัน
อื ม ใส่ใส่ แนวป้องกันมันอยู่บ่เกิดเป็นเกิดสินะ
โอ้บ่อยู่จังไดก็บ่อยู่เพราะว่าหญ้ามันสูงประมาณนี้ถึงเราใช้เกิบที่สูงๆมันก็ถือคือเก่า
บ่อยู่บ่ มัน ย่อยลง
โดย กับถังเรามันบ่ดีแบบเราออกมันก็ถูกหลังเราคือเก่าหั้นนะ
อ๋อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะน้องแต่เพิ่นก็กวดอ่ากวดเฮือนปัดเฮือนอยู่ทั่วทั่วอยู่ ไปสั่งระบาดนี่มาบัดนี้คือว่า ควันถ้วยถ้วยอยู่เนาะนะ โอ้ทุน้องไล่เพิ่นเฮ็ดเต่าบ่เนาะ โอ้ ใครแน่แต่บ่แม่นแขงสวรรณเขตพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ทางนี้เพิ่นยังบ่ห้ามเฮ็ดทานปานใดเนาะ <laughs> โดยสบายดีน้องแต่โดยน้องบ่ได้แบน้องเพิ่นได้โดน มามื้อใดก็บีบแกกิ๊กกิ๊กกิ๊กผ่านเนาะ อ่าโตจังได๋อ่าพากันเผาถ่านบ่บัดนี้
แม่นไปเผาถ่าน
อืม ไม่ก็จริงไดคือว่าบ่ได้นี่เอารถไถไม่ใช้แก
รถไถเรือนปู่หั้นแหละ
เอาเอารถไถขึ้นปู
โดย
โน่ใช่เลยพี่กองก้อยน้อยครับไปใช่บ่ล่ะ
คุณ
โอ
เพิ่น้นั่งท่าอยู่ร่ม
ถ่ายอยู่โฮม โดสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โอ้ โธ่โธ่โธ่ ผู้ตึงอีกเชื่อก็ได้เนาะ ว้าโธ่มันนุ่งโหดทบัดนี่ โอ้สบายดี โอ้โธ่ เนาะกินอยู่บ่ขนมเนี่ย หืมกินอยู่ โอ้ย ให้กินบ่เนาะเบิ่งยิ้มยิ้มให้บ้าเบิ่งหาเขียวเหียนเจ้าจักหายิ้มเบิ่งโอ้ยังผ่านอยู่แข็งกินได้อยู่ฉัน อ่ะไปไปนั่งโฮมมื้อละซะเดี๋ยว อ่า แวะเนาะอ่าลิ้นน้ำน้องเพิ่นก่อนเพราะว่ามื้อนี้นะ เขามาหาน้องหน้าเพิ่นพี่น้องเลยเนาะก็เขามาอัปเดตอ่าเบิ่งเฮือน น้องหน้าเพิ่นน่ะเนาะที่ทางแม่เพิ่นช่วยต่อเติมพี่น้องเลยต่อเติมเฮือนให้ก็ถือว่า เก้าสิบ อ่าเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายัง ใช้สังกะสีแผ่นเดียวแล้วก็กับเก็บรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆก็แล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะจังใดทางบาต้าเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาสามคนเนาะบ่าวเวียดกับน้องแววตา บ่าวจิตกับบ่าวแซนก็ ลงไปเฮือนลุงน้อยเพิ่นเนาะ อ่ามาทางนี้สักก้อนว่าซั่น แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็อาจจะบ่ได้ไปน้ำกันอีกได้พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวต้านั่น ทางป้าเพิ่นน่ะหา หาพาไปบ้านลุงแน่ว่าซั่นเนาะ อ่าคือเอื้อยของพ่อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ เพิ่นก็มีเวียกสำคัญอยู่แหละเนาะอ่าสิ ส่วนเมื่อบ้านลุงพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเพิ่นก็ แยกทางกันอ่าโดนเติบแล้วนะก็เลยส่วนเมื่อพูดว่าซั่นไปไปเดี๋ยวมื้ออื่น ก็ย่านบ่ได้ไปงานเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็บอก เอฟ ซี เบิ่งก่อนหน่อยใช้คือบ่เห็นไปนํกันกับเขาบ่จิตบ่แซน เพราะว่าสองมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสองมื้ออื่นหั่นนะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปมื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ไปอีก อ่า แล้วก็มาหาน้องนากับแวน้องๆเพิ่นก่อน ซื้อขนมมาต้อนเพิ่นอยู่เบิ่ง อ่าน้องเพิ่น
ฮะเคือหน่อยฮะ
อ่ามักอ่าถ้าได้ขนมนี่มาอ่าขนมใหม่แน่น้องเวตา โอ้ย บ่เวียด คือเอาหน่อยแท้เพิ่นว่ายังอยู่ได้บ่เวียดเนาะโดยสบายดี
อันนี้ขอท่า
ฮะ
เลี้ยง
เอาคือได้ยินเจ้าว่าเอาหน่อยแท้ป่ะซั่น เอาคลิปนี้บ่หน่อยนั่น
แม่น
โอ้ยเนาะ
เอาสบายดี
ยังอยู่ยังบ่ได้ไปหาน้องเพิ่นครับ
อยู่เนาะคือว่าอ่าฮอด
อ่าขายรถแล้วเนาะโอ้ยยังยังยัง
งูหน้าเขามาอะว่ะ คือเอาหน่อยแท้ว่าฉัน
อ่าเนาะ
ถ้ากันนอนอาบนี้บ่ตายบัดนี้
เอาอ่าถ้าซั่นใดแล้วก็สิไปเฮือนน้อง อ่า น้องสุดใจพี่น้องเนาะไปเฮือนน้องสุดใจต่อ ผู้ปอโท ผู้ใดจะย่างรีบๆมาแล้วบาทนี่ โอ้คือหัวแดงอีพิงอีพิงมาแท้นอบาทนี่เนาะ ทรงเมื่อยคักแท้นอบาทนี่ ปอโทได้ไกลอีก อืมเสร็จบาทนี่ล้มแท้บาทนี่เซรถเอา ปอ โดยสบายดีนุบแห้งหลายน้อยไข่ตำกันแตกซะแล้วมาได้ใช้ละทามก่อนนะ
มาใจที่ไก่
มาได้ซื้อไข่โอ้ยเนาะ มาได้ซื้อไข่เพิ่นว่า หันใจก็ซื้อปลาเศร้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อลัดเอื้อยเลยเนาะ โทษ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 ยืนลัดแล้วบานยืนลัดแล้วบานนี่โอ้ ให้กินบ่เนาะบานนี่ <laughs> อ่า โอ้ทาง น้องๆเพิ่น อัปเดตได้พี่น้องเนาะอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่จุเพิ่น อ่าหาไม้ มาเผาถ่าน เพื่อจังไดไว้ดังแล้วก็เฮ็ดเลี้ยงชีพมาแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังไดหน้าซีดไปบาทนี่ผู้ยไปผู้เดียวเพิ่น ใช้รถเบิดน้ำมันนะเบิ่งคักแล้วเนาะ โดยเอาลุกมือเอา ครับนะ เนาะเอาตัวนี้แหละว่ามันหลายก้อนเห็นเลี้ยนสลายกันดีเนี่ย เป็นตายได้กินหลายคนเอาไปแล้วบาทนี้เอา
มาพี่ธงนะ
อ่าเอ้ยเก็บถุงมันไว้เก็บถุงมันไว้
เอาธงมาธง
เอ อโถ่เนาะ <laughs> มาอ่าก็บ่ได้คอยแวน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอามาพี่ธงนั่น
อ่า ใส่เอามาไว้อัน เอาเอาเอาเก็บมาไว้ไว้ อ่ะถุงยางตัวนั้น เอามาให้น้องแต่ไว้เอามาให้เอื้อยไว้ เออมันปิวไปแล้วฮั่น
ไปไว้
เออเก็บมาเก็บมา เออ อ่าตะกี้บอต้าว่าชุมเพิ่นสิเมื่อน้ำพอแล้วเนาะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ยังอยู่ นั่งลงบัดนี่ พอแล้วก็มาที่ชื่อไข่ฉันบ่มกินนี่นะหน่วยหนึงได้ได้อยู่พี่
หน่วยสามพันสองหน่วยห้า
อืมก็แสดงว่าลงแล้วสันสองหน่วยห้า เพราะว่าช่วงหนึ่งน่ะรุดบ่ได้อีหลีนะ
อยู่พี่สองหน่วยห้าเลย
อืม น้องติ๊ก เฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ หืม
เอา
เผาเตา น้องตุ๊กเด้
เผาเตา
เผาเตาคือกันน้องแต่ หืม
กำลังมาแต่ดอง
เออกำลังมาแต่ดอง
ไป
พอแล้วก็ ดองลายเนาะช่วงนี้เนาะ เจ้าได้จักงานเจ้า
อยู่พี่กำลังไปงานเดียวว่าอยู่บ้านกำลังมีงานเดียวเด้เอาอะ
อื มอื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 ม ไปงานเดียวอาจารย์ เอาได้บาทนี่เนาะผลก็เริ่มตกเริ่มหยังลงมาเลยวางแผนกันจะว่าสิเฮ็ดจังใดกับที่ดินแห่งนี่ สิเอาหยังลงมาใส่
ก็บ่ฮู้เลยยังคิดบ่ออก
คืออ่าสิเอามันคือเก่าบ่
อยากว่าสิเอามันเออว่าเพิ่นมันก็ มื้อนั้นน่ะน้องไปหาเพิ่นหาเพิ่นแล้วก็ตื่นซะมาว่า สิไปเลือกไว้ให้ว่ะ
อืมอืมอืม
แล้วผัดพากันไปแย่งไข่มดแดง
โอ้เป็นจังได๋ซะเพิ่นเพิ่นมีหลายบ่กะ
ก็บ่มีเวลาเลย เพิ่นว่าว่าเลือกเอาก็คือสิได้อยู่เพิ่นว่านะ
โอ้น้าอ้ายกะบ่ได้อยากว่าได้ได้ลวงได้หลายดอกเพราะว่าได้น้ำน้องพร้อมแล้วแล้วก็น้ำถาพอก็มีเนาะแล้วก็ซื้อเอาพร้อมแล้วแบบว่าอยากได้ อยากได้อีก อ่าจังได๋เพิ่นเอิ้นอีเขียวบ่
โดย
อีเขียวกับเตาง้อยเสียนะอยากได้เพราะเป็นแนวพันธุ์ อ่าเพราะว่าอีเหลืองก็ได้แล้วหน่อยนึง อ่าทุนตางอนก็ได้แล้วเนาะ อ่าแล้วก็พี่ช่าง แล้วก็พันน้ำน้องนั่นแหละอ้ายก็บ่เป็นว่าจักพันไปจังแหละเนาะ
ตาเตาทันฝน
พันปน ยังแต่ตะเลียงคอยาวเนาะ ตะเลียงคอยาวนี่บ่งามแม่นบ่เนาะ
แม่ บ่งาม
เออ
หัวยาว
หัวยาวแต่ว่าบ่งาม
บ่เป็นหัวนะมันเป็นคือเอ็นเนี่ยแหละ
อืม
มันเป็นเอ็นยาวเลย
อืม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  อ่า เอาอันนี้ก็คือเว้าแน่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮ็ดนาใช่คือน้องเว้าน่ะมันบ่ work ดอกมันมันมันนูนแล้วก็มันเป็น
อืมจักแนวใดแหละ
มันเป็นดินที่ว่าบ่เก็บน้ำมันเป็นดินที่ว่าบ่เก็บน้ำแล้วก็ อ่าจังไดมันจังไดมันน้อยอะนะมันมันมันก็บ่พอได้อันนี้นะ อ่าปลูกมันอ้ายว่าปลูกมันแบบแบบเก่าก็ยกยกร่องมันขึ้นแบบแบบว่า ครัวบ่ให้น้ำขังมันนะเนาะ มันก็คือสิบ่บวมดอก เพราะว่าถ้าแล้วหรือว่าปลูกหมักมูบ่สินะปลูกหมักมูหมักแตงใช่
ปลูกหมู่ไว้ใจอะ
อ่าแต่ว่ามันบ่ไหวไกลปลูกมันนั่นแล้วมันเสียบลงไปดินพูดมันก็บ่ค่อยฮอดกินดอก อ่าเพราะว่าถ้าเฮาสิปะเป็นดินเป้าสินะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้อยากให้แนะนำน้องเพิ่นแบบว่า ถึงมันบ่ได้หลายก็ได้อ่าสี่ซ่าห้าแสนได้จักล้านจักใดสินะเพราะว่าเฮาปลูกมันนี่เฮาบ่ได้แบบว่าลงทุนปูนผุยหยังมันหลายเพิ่นว่า
แม่นอยู่หัก
อืม
แม่นยามฝนมันก็คั่วยากคือปีกายนี่หั้นนะ
อ่ามันอยากบวมแม่นบ่
แม่นอยู่นี่น่ะทั้งนี้มันเป็น
อ่า
ทั้งเทิงมันเป็นดินแข็งอยู่บัดขุดลงประมาณศอกหนึ่งศอกหนึ่งหรือว่าหยังมันก็เป็น มันก็ซึมคือน้ำนี่นะ
อืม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  เอาเอาเนาะลองหามาใช้เบิ่งมันก็ อ่าเฮาก็บ่ยกล่องมันนี่มีแต่เสียหญ้าออกแล้วก็ปลูกดินกันแก่นสิ ลองเบิ่งเนาะให้ฝนตกมาแล้วให้มันคุยซะ <laughs> ให้มันคุยมันหยัง โอ้โตเบิ่งเบิ่งอ่าเดี๋ยวไปอ่าซองเบิ่งอ่าเตาน้ำน้องนาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ได้จักสอบเด้นี่เนาะ โอ้ดิน ดินอ่าทรายเนาะดินทรายนี่ บ่ต้าย่านแต่มันมันมันบ่ทนแหละ โดยสบายดีน้อง อ่าโธ่ควัดได้แต่เทื่อแล้วน้อง
หากะสอง
สองเทื่อได้เทื่อจักสอบนี่
สิบห้าสิบหกพู้นแหละพอจงไว้ดังเลย้เด้ผู้
โอ จงไว้ดังน้ำ
เขียน
บ่ยังอันนี้ท่อควันมันบ่
ปล่อยออกมันน้ำติด
โอ
เดี๋ยวก็ปิ้ดแหละนี่นะ
แต่ว่าแต่ว่าบัดยามลงนี่อย่าลงผู้หนึ่งผู้เดียวเด้อ แบบว่ายามเข้าไปจกทานมันนะ ย่านย่านแบบมันทะลุลง แต่ก็ใครเนี่ยแต่เพิ่นเห็ดจอมแหลมๆสิ โอ้ มันล้มบัดไปทั้งพุ่นเนาะ เลยบ่เข้ากันคักบันได จักจักมือได้ได้ควัดนี่
ถ้าเราปิดมื้อนี้ก็ มื้อ
มือ
โดย
โอ้ เออเออเพราะว่ามันเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่ว่าเป็นดินดินทรายเนาะ
เนาะ
มันเลยอยากอยากคุแน่ได้พี่น้อง
บ่มันเป็นดินนั่นแหละบัดนี้เป็นดินเหนียวแล้วดินดาบแล้ว
อ๋อลงไปลุ่มอยากเป็นดินเหนียวอยู่
เนี่ยมันก็บ่เลิกกันดินทรายประมาณนี้
อืม
ลงมามันก็แม่นแล้ว
เออเออ ไม่ชื่อบ่ไม่นะ
ไม่ไป ขอน้ำหัวหน้านะบ่ไปฉีดยาฉีดหยังกับเพิ่นแล้วเพิ่นขายให้ก็ไปเก็บให้เพิ่น
อ๋อ เออ เออไปเก็บแล้วก็เอามาเผาถ่านน้ำ
เนาะ
อ่า พอพอมี แนวดังแล้วก็ถ้ามันได้ลายก็ขายน้ำเนาะสอบนึงได้ใช่น้อง
โดย เข้าหา
ชาวหาพัน
เนาะ
เออแล้วก็คือได้ยินว่าไปเอาท่อลงซอยลงหน้าเพิ่นพร้อมบ่
โดย
เออเพิ่นหา
โดยว่าสิได้ไปอีกอยู่บ่จักมื้อนี้
เอ อ นี่ก็จูดควันลูกกุ๊กกัวอยู่แล้วก็ได้ นี่แหละจังว่าน้องไล่เพิ่นสิพาน้องแต่เฮ็ดอย่างอีกเด้ว่าดินว่างนี่นะ
ปลูกมันนั่นแหละ
เนาะ
เนาะให้ฝนลงมาอีกก่อน
แม่นแม่นชาวาติมันบวมกับบ่บ่ต้องยุกบัดนี่
เนาะ
อันจูดหญ้ามันออกเสียหญ้ามันออกก็ใช้คู่เก่านี่ฝนตกมามันก็บวมก็อ่อนเลยเนาะ
เนาะ
เพราะว่าการที่เฮาสิไปปลูกข้าวปลูกหยังใช่นี่อ้ายว่ามันมันอืมอืม
บ่มันอันนั้นแน่อ้ายมันกระเทินเนี่ยมันมีกกบักม่วงมันหยังหลาย
อืมมันบ่พอได้ดอกนะ
โดย
อ่าปลูกมันแหละเฮาไปลงทุนอหย่างมันหลายอย่างดอกเนาะได้ลำมันมาจากมัดสองมัดก็อยากพอแหละสินะ ได้บ่หลายก็ได้จัก สามสี่ แสนหรือว่า ห้าหกแสนก็เอาเนาะดีกว่าป้าให้มันว่างนะ แต่ว่าช่วงนี้อ้อยน่ะเบิดแล้วแม่นบ่
โดยยังแต่ฉีดยาบัดนี้
อืมฉีดยาก็จังได๋จะน้องเช้าคักเลยบ่ขออนุญาตน้ำตีน้ำหยังนะ
ก็ยังบ่ดีปานใดแน่ก็ไคแน่เนี่ยมัน
อื ม ใส่ใส่ แนวป้องกันมันอยู่บ่เกิดเป็นเกิดสินะ
โอ้บ่อยู่จั่งใดก็บ่อยู่เพราะว่าหญ้ามันสูงประมาณนี้ถึงเราใช้เกิบที่สูงๆมันก็ถือคือเก่า
บ่อยู่บ่ มัน ย่อยลง
โดย กับถังเรามันบ่ดีแบบเราออกมันก็ถูกหลังเราคือเก่าหั้นนะ
อ๋อ
มันหลีกบ่ได้
อ้ายคิดว่าแบบว่าเอาใส่รถแล้วก็มีแต่ จับผู้อีรถบ่แม่นบ่
บ่แบบนั้นมันฉีดยาคุม
โอ้อันนี้น่ะสีย่างผ้าตามอันนี้
โดยเพราะว่าอ้อยมันสูงแล้วเด้ถ้าถ้าเราเอารถผ่ามันก็หักไปหน่อยมันผู้อ้อยยังน้อย
อ๋อซำว่าซำนี้เด้ยังยังพาได้อยู่บ่ซำนี้
บ่ได้แล้วซั่น
บ่ได้แล้วบ่โอ
หักแล้วเลย หักแล้วซั่น
้ อ่ะเนาะ เพราะว่า
เลย เอาไว้ก่อนไว้เอาไว้ก่อน
โอ้ <laughs> มาพี่อ้ายเนาะ <laughs> เอาจากมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกน้องเอ้ยก็แวะหาน้องเพิ่นมาเท่าใดก็บีบแกกิ๊กกิ๊กกิ๊กใช่เอ้าว่าแวะเบิ่งก่อน หาสู้ๆสู้ๆเนาะ
เด้อ
โดยโดยโดยไปจ้ะเดี๋ยวหาน้องเพิ่นก่อน นี่แหละได้เทื่อละสิบปลายศอก แต่ว่าอันนี้จักว่าไอ้เหลืองบ่จักอันนี้
มันอันนั้นออกมัน มันงานะมันงามมันงานะ
เอ อ มันงาเนาะเพราะว่าบอต้าก็เก็บไปน้ำน้องเพิ่นแน่ได้พี่น้องเนาะก็ได้หลายอยู่นะแล้วก็อยากอยากอยากได้ตัวที่ว่ายังบ่มีแนวมันละ อ่าเบิ่งเบิ่งโมเมนต์ คลิปได้ละบ่ เพราะมันทึกคลิปน้ำได้พี่น้องเนาะ อ่า โหนอิ่มแล้วบ่บาดนี้โอ้ยใครเนี่ยได้ซื้อหมักหมูกับขนมมานี่ว่ามันหลาย อ่าแต่ว่าซื้อแนวน้อยๆนี่ก้อย บ่ได้กินน้ำซับ
กา
ใช้สิลงมากินไก่จักอืม
จับนี่กา
ชอบกินไก่ อ่าๆกะ
เด้อ
ฮะ
เด้อ
อุ้ยแล้วนะบ่แม่นกาได้น้อง ปอหุ่งใหญ่เด้อหั่นน่ะ
แบบนี้แหละ
ไก่ บ่เหลือได้ไปซั่นน่ะ
มีคนอยู่นำนะ
อืม มันมันก็เคยลงมาเอาอยู่บ่ไก่น้ำนาน
เคยเอานี่เอาไก่เลยแบบ
เออน่ะ
สับกับปั้นทำยัง
เนาะ
แต่เอาเอาเอาไปบ่ได้
ไก่ ไก่ตัวหนึ่งเองค่ะไก่รุ่นชุ่มนี่แหละ
อืมอืม
ข้อนะจนเลิกเลิก
โอ้มันยม
แม่นจนเอาไปบ่ได้
โอ้ ยมเนาะ
น้องกลัวกะเศร้าเลยเด้
เออเออเออ เพราะว่ากลางป่ากลางดงสิเนาะมันสัตว์อันนี้มันหลายพี่น้องเลย
ไก่อยู่บ้านบ่ได้ปิดไกบ่
งัวเด้อช่วงนี้เด้อ
อืม
ท้องไข่อึงลืออึงลืงอยู่
แถวบ้านบ่าวต้าหั่นแหละ
ว้ายเนาะอ่า
แถวพี่นะไก่
ไก่บ่นั่นนี่
ไก่งัวยังบ่แล
เอองัวกำลังกำลังระบาดได้
อืม
อ่าอ่า
อันนั้นแล้วน้องไปดองมื้อเช้าเนี่ยบ่กล้ากินน้ำจิ้มงัวกินกับข้าวปุ้น
แม่นกินก็กินซุกเอา
กินซุปเอา
เนาะกินซุกเอา เอฟ ซี เพิ่นยังเป็นพวกยังถามอยู่พากันกินดิบหลายบ่ต้าใช่ซอยจุกับเอาน้องเพิ่นมื้อนั้น อ่าเดียวนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็บ่กล้ากินหลายดอกก็บ่ได้ค่อยได้กิน
อืมบ่ตาจื้อได้บ่หมาตัวนี้
เอ้าจะใช้ล่ะ
มาตั้งแต่ น้องได้เฮือนหลังนี้
เอามันไปอยู่ใช้คือว่าช่วงหนึงคือว่า
มา มาปู่
โอ้มันหางออกมา
แม่น
อ๋อ
น้องเคยเอามาลิ้นได้อยู่ในนั้นนะ
เออตัวดำน้อยๆกินน่ะ
แม่น
เออใหญ่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ อื
มาอยู่
มอืมอืมอืม
ติดติดมิกแล้วก็เพิ่นขึ้นมานำอ่าวนำ
เออพอได้เฮามีแต่ว่าใช้ชาตัวน้อยนั่นได้ยังอยู่บ่
สองโตวนั่นน่ะ
โดย
โอ้ยกลัวมาขี้ดื้อเลยนี่
อืมยัง
ก็มันขี้ดื้อ
อ่าพูนป้าเลาะมาพี่แล้วนั่นน่ะ ป้าพุ่นได้กระปอมเลยพู โอ้หยุ่มกลับเอาน้ำเครือหาพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ โอ้ ฮะฉันฉันก็คือเว้าน่ะเนาะมีแต่จะได้
เออ
อ่ากลับก่อนเด้อฉบับนี้เด้อเนาะก็แวะอ่า
โดยอ่ะ อ่าน้อง
ขนมต้อนน้องเพื่อนพี่น้องเลย เมื่อใดก็ขี่ผ่านจวดขี่ผ่านจวดเนาะ
มื้อใดเพิ่นก็ว่าอ้าวกายแล้ว
อ่า <laughs> เคยแวะพี่น้องเนาะเคยแวะหาน้องๆเพื่อนแล้วก็แวะ
คือช่วงว่า รูปแบบว่าไงคือแขกคนมาช่วงฤดูฤดูช่วงน้องสิได้เฮือนแหล้วเนาะผู้ใดบ่ได้ขนมเพิ่นก็เว้านำสิปีนหลังใส่
อืม อืม <laughs> นี่แหละจังว่ากะแวะเนาะได้แล้วก็ซื้อตอด
บ่าวบ่าวบ่าวเตียงยังกะแจกแล้วว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น
<laughs>
บ่มีขนมยังเว้า
เออเอาเป็นดังดอก
สิไปทางใดต่อนี่
อ่าพาน้องแววตาเพิ่นลงเฮือนอ่าน้องสุดใจบัดนี้
อืม
จังใดแหละบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เศร้าแล้วบ่สุดใจนะ
บ่เศร้าก็คือบ่เศร้าน้องเอ้ยนี่แต่พวกหนึ่งแรงแหละอ่ะปั่นกันคนละใบเด้อ
เนาะ
ปั่นคนละใบเด้ออ่ะ
ไปเด้อ
อ่าไผเอาแจกแจกพุ่น โดยเอาพอได้ชื่อขนม เออเอาเอาเอาซะผู้หัวยองๆนี่เอาให้เพิ่นใบนี้ก็ได้เอา อ่า
ว่ายังหยัง
อ่าผู้หัวยองๆน้อยๆนี่เอาโอเคจ้ะเอาเบากลับก่อน ใบยังหู้อยู่บ่หั่น โอ้ได้แล้วเนาะโอ้ยเอาสบายดีก่อน
สบายดี
โด ยเอามื้อหน้าแวะใหม่น้องเอ้ยก็คือเว้าน่ะเนาะแวะ
โด
โดยโดยโดย ไปหาน้องๆเพิ่นเนาะเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งซื่อดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยัง มาให้เพิ่นอีหยังดอก นี่ก็ต้มขนมแล้วก็แวะให้เนาะอ่าเคยแวะเคยถามพี่น้องเอ้ยไปกะกายมากะกาย ยืนคอยอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปหากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย